ดูดกินนะแม่เจ้าอะลูกดูดกินได้จังให้หมา
ไทย
ดูดกัน
ดูดกินก้อนมันยังหลายโพดลูก
เนี่ย เออดูดก้อนดูเลย
ดู
ให้ไปว่าดูดน้ำ
โดดนั่นแหละ
โมเมนต์กินข้าวเรียบร้อยแล้วบ่
ตรงนู้นด้วยนี่
บ้างแม่ดูดแม่ให้
สบายดีเด้อสบายดีป้าดุง
ดูดก่อน
มื้อนี้พากันมาหน้ามื้อนี้
มันจะถูก
มาแล้วมาเห็นหมาน้อยรถอยากเอานมให้หมาน้อยกินพี่น้อง
ตัวเทิกตัวนี้ลูกนี่ดิ
ได้ซื้อแล้วบ่
อันนี้มันตัวเป็นตัวแม่
คือแล้วบักก้าอีหาน
บักก้าอีหานบ่โอ
เออมันคล่องเลยเด้
้
หมอนั่นอาจจะกล้าหาญนะมันจึงพานำหนาวะ
ชื่อคู่กันเนาะ เด้อบักก้าอีหานพ่อตู้ว่าพี่น้องเอ้ย
เขาป้าเขาดอนกับใครแน่เราสิพากล้าหาญเนาะ
นะ
เออชื่อก็คือแล้วนะกล้าหาญ
<laughs> บักก้าอี
อ้าวตัวนี้มัน
อีหานบักกล้าแล้วนะ
หานเนาะ อ
เอาลงไปืปะ
ม
อืม
เอา
ตรง
ลงไปฮะ
ไม่เลย
นู้นด้วยจ้ะ
เอาจับกระป๋องลงมากินนะแม่
เอาวางลงลูก จับคือแพรวานี่ลูก
จับคือแพร่ว่านี่นะ แต่เราจับลงเลยแม่จับจับปากมันคือแพร่ว่าไม่ใช่มันหลุดอยู่นี่ เอาหมอนี่พี่ได้มันกินอยู่กับซ้ำพี่ได้ เออเออขนาดเห็นว่าของแพรว่า ฮะ
<laughs>
เออบัดนุ่มนี่บัดกินเฮ้ย
เออมันมักนุ่มตัวนี้เนาะ
เออเฮาเฮ็ดพุ่นสิกินมาจ้าเฮาเฮ็ดสิเนาะ
เอาว่ามันอันนั้นมันแหลวโพดเฮาว่าอยู่มัน
บัดเฮาเฮ็ดเหนียวนั่นบ่กินเออ
มันเลวเลย
ตรงนู้นตัวแม่
มันเหนียวแฮงโพด
นี่มันเลียแต่แต่บ่
ตัวเทิกลูกหลานของเจ้านะตัวนั้นตัวแม่
พี่ตัวพี่ตัวแม่ลูก
นุ่นยาวตัวแม่แล้วแม่
เออตัวแม่
มันมีสีน้ำเลย
เออ
เออมันนี่สินะ
นะตัวแม่ ตัวนี้มันมีสีน้ำตัวแม่ได้ตัวนี้นะ
แม่เออตัวแม่กับตัวแม่
เออ
เฮ้ย
อ่ะสบายดีป้าลุงเลยลูก
ใจเงาก็เอาอะไรลูกเอ้ย
สบายดีป่ะดูมันก็ได้มาหน่อย
ดู วันนี้ก็ได้มาน้อย
อ่า อานนท์สบายดีป้าลุงนะแม่ลูกอานนท์ก็ได้มาหน่อย
สบายดีป่ะลุง
อานนท์ก็ได้มาหน่อย
อ้าตั้งงวก
จะได้ลูกได้เห็นบ่งออานนท์
ย่างกำลังย่างโค้งทั้งหลังหวาดเสียวได้เนาะแพรว่า
เออกินเนาะนมอันนี้เนาะ นะ
หมูนี่วัน
อ้ามึงในผลละเลียเห็นจะบีบให้เลียเมื่อเช้านี่ก็ให้กินนะบ่
ว่าจะไม่ได้กิน
กินแต่เพิ่นบ่อยากทำนมแบบนั้นน่ะนมป่องน่ะเพิ่นก็เลือกเพราะเพิ่น
อืม เราต้องเอาน้ำร้อนชงเอาก่อนเฮาว่าอยู่ชงชงแล้ว
เนาะ
ให้วันนี้
ก็มาเทให้มัน
ให้มันข้นเจ้ให้
ปกลงลูกหลานมันเดียนำ
อืม
ให้มันขุ่นตัวอยู่เนาะ
กันแล้วก่อนคำ
อ่ามันขุ่นเอาตัวเอาน้ำร้อนชงชงให้มันเปื่อยเปื่อยไปคือเฮาสิให้เด็กน้อยนี่แหละ
อืมหัวพระเจ้ามันคือหอมได้ปะ
หางมัน
หอมมันว่า
จังเอามาให้มัน อันนู้นได้อันนู้นได้บักก้าอันนู้น
โอ้ ย ยังไปแน่แม่ไปกินน้ำเขา
บักก้าอีหานพี่น้องเอ้ยมามื้อนี้มีชื่อแล้วมื้อนี้ <laughs> อันนี้บักสร้างอ้ายโม
นี่อีหาน นี่บักก้า
โอ้ให้มันคล้องกันเลยเนาะบักสร้างบักก้าอีหาน
บักช่างบักก้าอีหาน เอาตามเอาตามมันว่ากระโตมันนี่เลี้ยงบ่จะค่อยใหญ่ค่อยเลี้ยงมานะ
บ่เอาตามชื่อรายชื่อกระโตเพิ่นน่ะบ่
เอาตามทีมันบ่อย่างไงนะ
อืมตามชื่อสี
แต่บ่จับหัวมันยัดใส่มันก็กินลูกอืมมันกินอยู่
มันกินอยู่นะเออกินเนาะบัดนุ่มนั่นบ่กิน
จะว่าเบิดเป็นป่องพุ่นจ้ะ ให้อนนท์ดูดอนนท์ก็บ่อยากดูดอยากให้มาบ่
นี่ เอามากระดูดก็บ่เป็นหยังเห็นน่ะบ่ได้ใจ
มากระดูดมานั่งอยู่นะ
อ้าวตัวนี้คือ อ้าวตัวนี้มันก็มาหลุดเพราะมันหมาตัวนี้ก็ อ้าวมัน มาตัวตัวนี้ได้เหรอหลุด หลุดเลยไหม อ้าวไม่แต่หมายิงเขี้ยวอะไร ได้เออกินเนาะอันนี้
ไอ้ข้าก็นอนกินอยู่นอกเพื่อน
แม่แม่
ให้ละก้อนให้ก้อนลูกดีลงเลยเออตัวนี้
เอ้ยเดี๋ยวไฟนะ
เอามีกองไพ่บ่อยู่หั่นนะ
เอาอยู่เศร้านี่
ท่านได้อิ่มท่านได้อิ่ม
อ่ะคือมากินน้ำแต่เช้าแท้งัวกะ
เออมันกินได้จะหาปล่อยนะข้าวเดียวก็มากินนะ
อืม
อ่าอิ่มเลยเด้
ตรงนี้มัน ตรงนู้นอิ่มเลย
อิ่มแล้ว
มาได้กับมัน
แต่มันเรียบก่อนลูกมันพักกันมันเรียบก่อนลูกหล่ะปง
ให้เดียเบิดก่อนลูก
เรียบก่อนอ้ามาได้อ้าพาสิกินอ้า
<laughs> แม่ตู้พอตู้พากันกินข้าวแล้วบ่นี่
กินนะ
อืม
ได้อย่างนั้นมัน
อ้าวโธ่นางบุญรอดขี้ย้านเบิ่นจักสิไปทางไรบาดนี่หมู่ไปปะเบิ่นแหละ
<laughs> นางงามเพิ่นที่
จังงามเพิ่น โอ้พี่น้อง
<laughs> คือกระเบื้องอยู่หากระตัดท้องออกอะ
นี่โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้
บัดยุกว่าโอ้โหดูแลน่ะมีเกี้ยว
ย โอ้ ยบุญน่ะเต้นเลาะเต้นลอง ยังระวาดระแวงอยู่เลยพี่น้องเอ้ยสาวบุญรอดเพิ่นค่ะ
ที่รถไถปะ
อ่ะอ่ะอ่ะบรูดว่านมเลย
รถ
มาได้ค่ะ
เอาไว้ให้มันกินตอนเที่ยงซะเอาไว้ให้มากินตอนเที่ยงแม่น อ่าระวังมันดูดมือดอกเด้อ นะบาดนี่พี่น้องก็พากันดิ่นนะบาดนี่ มาขี้อูเซ็ต
ลงมาแม่ตก ให้แม่ตกอูแล้ว
มาจนขาสั้น
โอ้ยเราอ่ะแต่เก่าคือบ่พ่อขี้อูขี้ดีแล้ว วันนี้คือได้ขี้อูแล้ว
เออคนมาสีนั่นน่ะนุ่มเนาะ
เออเพิ่นมักสีการเป็นหมีแพนด้าแล้วแต่ดีน่ะ
นี่นี่
เออหมีแพนด้า
ตรงนู้นนี่เป็นมีเพนด้า ตรงนู้นนี่
หมีแพนด้าแม่นชื่อว่าบักก้าเพิ่นน่ะชื่อบักก้า บัก
ชื่อตรงนู้นชื่อแม่
<laughs>
ชื่อตัวแม่และตรงนู้น
เมย์นั่นคือมีคุยอ่ะ
ตัวเทิกดุของเจ้า
ของเจ้าตัวทึกแล้วนะ
พี่
แม่
เอออยากได้ตัวแม่เออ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 
เข้า เข้าจำเดือแล้ว
เออตัวแม่กับตัวแม่อะ
ตัวแม่ว่าตัวแม่นะไม่เข้าใจ
ตัวเมย์
เออตัวแม่ก็ได้มันใหญ่จังเป็นก็ได้
นุ่ม
<laughs> เออสีนี่เจ้าบ่มักบ่ดุเลย เอ๊ะ
โดยมันล้ำ
ผมมันดำโพด เจ๊เบิ่ง
เจ้าอูนี่
ตีนมันก็อูลูกตีนก็อูอ้าวนุ่นสินั่งบ่อ้าว
อะไร
ลูกพามาตกเด้อ
อืมอืมแพงกันหลาย หลานอุ้มแบบนี้ได้อาบน้ำให้แล้วมัน
มันหนาวยังหนาวอยู่สู้ว่าจะอาบอยู่
อืม
ได้เยอะกว่านี้เนี่ย
ผู้ ว้ายผู้อันนี้ให้คักไปดมจะไปดมมันดู
เชิญให้กระแตกเชิญเชิญมานั่นจุบปากมัน
หมอทนมามือนั่นดมเลย
อ้าวยังเตะเขา
อืมก็หมอมอนมือ
เดี๋ยวพ่อดมมันดุมันยังบ่ทันได้อาบน้ำได้นี่นะ
ท่านอาบน้ำมันมันหนาวอยู่
ทันได้อาบน้ำได้ ยังชกกระโปกอยู่ทันได้อาบน้ำ บักก้าพี่น้องบักก้ากับอีฮานเพิ่นว่า ตัวนี้อีฮาน อืมเบ่งเองแดงไงเด้เรากะต้องส่งให้กินนมนะ
เออบุกินแบบนี้เนาะบ่กินแบบนี้เนาะ
เออบ่กิน มาพิงแดดพี่ลูกขึ้นเทิงมันหนาวมาพิงแดดทีมา ชื่ออันหัวเทียน รถจักรมาพี่น้องเอ้ยเนาะประตูว่ารถติดบ่ได้พี่น้องเอ้ยน่ะตู้อ้วนมันแม่นอยู่บ่แม่น
เออแม่นอยู่
รุ่นมันอยู่บ่
แม่น เออ
มึงดู
มันก็บักขวดตัวละเข้เนาะ
บ่หัวตัวละเค <laughs> ติดบ่ได้อีเฒ่าพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าอยากเมื่อ แปลงเฮือนมื้อน่ะรถติดนั่นใดก็บ่ได้ลม หัวลมออกพี่น้องเอ้ยหัวลมออกรถ ลมพัดอัน พาไปซ้ำอันโตปวกกินนะลมพัดหนีเลย
เลือดเผาจะเป็น
เฮือนเฒ่า
เลือดเผา
ฮะเฮ็ดหยังอะนะ
เอิ้นหอบมวยให้ประตู
บ่เฮงเนี่ยมาเราสิไปมางใหม่อีก <laughs>
จ้าจ้า
เราอุตส่าห์สานได้แล้วไปมั่งไปเฮ็ดของเราจักว่า
นั่นแหละก็คือเป็นไปได้แหละข่อยก็อยากเฮ็ด
สองอันนั่นนั่นลูกค้ามาเอาแล้วบ่สองอัน
ยังอยู่
เฮาได้เมื่อเฮาได้เมื่อส่งเพิ่นบ่
แม่นเพิ่นช่างเด้ เพิ่นมาเฮาทันได้แล้วเพิ่นก็บ่มาเอาเลยเนาะ
อืม เราต้องได้เมื่อส่งเพิ่นแน่เนาะ
แม่นคิดว่าข่อยว่าสิเมื่อแล้วรถก็ตายอู้สิง้อย่างบ่ข่อยบ่เมื่อดอกว่ะ
อันเมื่อมื้อตลาดบ่
แม่น
เมื่อส่งแล้วก็เข้าตลาดเลยที่มันก็เบิดแล้วว่าไปนะวะ <laughs>
ใช่ตัวนี้ยังบ่ได้อยู่นี่
เอาออกมาใส่เบิ่งอยู่ เพิ่นว่าติดบ่ได้พี่น้องเอ้ยสองมื้อติดแต่เพิ่นว่ายังบ่ได้เลยลองซื้อหัวเทียนมาใส่ใหม่ลองเบิ่ง
ตกกระทั่งน้ำมันนะแม่ นักจาดู
อืมพุ่นน่ะ เพิ่นสองคนเพิ่นก็พากันดิ้นมาน้อยพี่น้องเอ้ยผู้ละโตละโต
นะหมดมือแล้วมันนี่
จะมาได้มาตัวเดียวแล้วพอเฮงบ่คู่กันเนาะ
เออ
<laughs>
ต่อได้มาคู่กัน
อยากมา
อืมนะสบายดีเนาะเออ
อยากมา โดย ชวนกันมาอย่ามาอยากมาเบิ่งมาน้อยพุ่นน่ะ
วันนี้ก็สิได้ลองเบิ่งหัวเทียนดีก่อนรถกี่ห้างกะ
ให้มันเดือดน่ะถอดบ่
ฮะ
มันเดือดน่ะถอดบ่ น่ะมันมันมันบ่ได้ได้
มันสิเข้านี่เจ้าก็จัดไป
เจ็ดของเราเสียเลยเนาะ
จัดให้ห้างมันเข้าตานี่ยังห่างจัดให้ต้อง
กูเจ้าว่าเนี่ยขายเพิ่นมาได้จะได้พี่จ้านะ
โอ้ยล่ะ
เออใช่นะลูก
กะกะกะ กะกะมาดิ
ไล่กันนึกๆอยู่บัดเดียว
โอ้ยเราว่าผู้นี้มาโดนข่มขืนมันอยู่ได้เนาะ
นี่ลูกหลานแม่ตามไม้จนหัวนูเบิ่งฮะ
ล่ม
เบิ่งฮะตามไม้จนหัวนูอันนี้
บ่แม่นล่ม
ร่มบ่นี่
ล่มอยู่โรงเรียนวานนี่เพิ่นว่า
ฮานมีแต่ร่มนะเจ้าน่ะ
ล่มจนหัวนู บัด ล่มตะบิดพุ่นนั่นเฮาซำเพิ่นไปบอกครูน่ะครูใส่ยาให้ก็สิบ่นูอันนี้เพิ่นบัดบ่ได้บอกมาใส่ตอนแลงมันก็นูคือเก่า
นูคือก้ามันนูเด้มันบวมเด้
มันนูได้เด้ เพิ่นว่ายี่สิบห้าพุ่นน่ะอืมเซา
ตัวดีได้นี่นะ
ตัวดีบ่ใครดอกตัวดี
อืม ตัวดีแล้วกาหัวตัวตะเข้นี่
เออเพิ่นว่ายี่สิบห้าพันพุ่นน่ะ
ชื่อเฮือนว่าเตียงบ่
แม่นเอาเอาตัวดีโลดว่ะ
ว่าดีเด้หัวจระเข้เด้ แต่น่าจะเจอตัวนั่นก็ยังหัวจระเข้นั่นนะก็
ไอ้เบิ้งหัวตัวตะกี้
ติดบ่ติ สมา
บาทเดียวแล้วแหละอีดาอีนางเอ้ยบาทนี่
บ่ติดน่ะแม่นบ่แม่นน้ำอันบ่แม่นน้ำหัวเทียนแล้วบาดนี้เป็น
เทียนแล้วสิ
อืม
อันทางใหม่แล้วบาดนี้ ใช้เอาเรามาผูกไว้นี่อีกแล้วบ่คือขันอยู่นี่อีกเลย
อืมไปก็มองนะหมอนั่นเตะตัวนึงตาย
ใช้อยู่อันไกล
ไปตีแล้วไปบินขึ้น มาไม่ตีนฮีดแล้วอยู่เทิง
อืม
ถ้าอ๋ออ๋อคือเท่านั้นอ๋อไปเบิ่งรถหมอนั่นขึ้นไปเตะแล้วหัวต้นเละ พอจึงมีเสียงค้างเท่าไหร่มึง เราจึงขันบ่ได้มานี่ละขันแล้วบัด
ไอ้อนุชมากับแม่เพ็งบ่ ฮะ
โดย
มันจะขึ้นมาอยู่
ลองติดเบิ่งอยู่
อ้าวอีหลาอีนางให้ติดได้เด้อ
<laughs> ตัวมันสิอันมันสิเป็นจระเข้คือว่าเอาอยู่บ่
รถตัวตายมันคงเป็นตัวเข้แน่เนาะ
<laughs>
เชื่อรถตัว โง่แล้วมัน
เฮ้ย แตว
ยังคือครัว แล้วกัน
<laughs> แตวฮะ เฮ้ยหัวเทียน
ได้เอาแล้วเมื่อ
เทียน เออเมื่อตอกแป้นก็ยังได้บัด
บ่อยู่
เนาะ
<laughs> แล้วหากมีแป้นอยู่บ่
มาเจ มาทับไทยนี่ก็นั่งร่องร่องมัน
ยังแต่มันดีดแล้วตกลงทั้งรถทั้งคนลงไป
เด็ดดิ
โอ้ยเป็นน้ำหัวเทียน
โอ้ยพ่อแม่พี่น้องไงเนาะ บุญตาบุชุกเมื่อไปหาช่าง
เออ ฉันเหรอพ่อ
สร้างใส่อุเทียนนี่เขาหัวคอนอีก
ช่างใช้หัวเทียนให้อีกก็อายเขาอีกแล้วหวดก่อนก็ชุกเมื่อตอกตะนาตัวนอนเดือน
<laughs>
หลานกับลุง เมื่อเขาเปลี่ยนในหัวเทียนผู้หัวเล่ตามหลังกันมาอีก
ตัวใดที่ว่ามันใส่บ่ได้นะทิ่มโลดฮะมันสิปนกัน
ต้องทิบเลยบัดนี้เนาะ
คอยบอกอยู่มันตายเดี๋ยวคอยว่าเนาะ
เออ
ตัวหัวตัวนี้นั่น
จะมา เก็บไว้มันก็ใส่บ่ได้อยู่ดี
เอาไว้แล้วเมื่อหัวตัวกี้นี่หัวหัวตัวใส่ตัวนั่นเด้
ทางที่ดีนะเฮาซื้อตัวใหม่มาสกัวไว้เนาะรถมักเป็นเลยสิ
เออ แม่นนี่แหละเอาตัวตัวนั่นเมื่อแปลงบัดนะ
บอกเขาโตน้ำด้วยได้ทึบทึบมาเลย
อืม
เออ
ตัวตัวนั่นก็เอาตัวนั่นเมื่อแปลงตัวนั้นยังมายันบ่ได้เลยน่ะเนาะ
ต้อง
พอได้ใช้น้ำไห้น้ำหน้าพี่น้องเอ้ยรถเฒ่า พวกแน่ผู้ทั้งพุ่นก็หาไล่จับมาอยู่ <laughs> หลุดมือได้เลย
มันมาคาเลยเลย
เอ้ยพุ่นน่ะ เฮ็ดได้ใดก็กูสิหนีบิดมือหนีบ่ได้เนาะ
ขออะไรกินตัว
<laughs> อย่าให้ดูดมือเด้อเด้อ
ขออะไรกินตัว
เออขี่จนหอบเทียงบัดซื้อหัวเทียนมาใช้ใหม่ติ
ว่าดิโรเตสจุดว่าสั้นหัวงอกจองเทื่อออกมาเฮ็ดเนาะ ว่าจากเมื่อ
มันบ่ได้
เอานี่ว่าเฮ้ย เจ้าก็ลองมึงยันมึงอีกอยู่โอ้ย จนว่าเฮือเตะเฮือเตนนาวกะ <laughs> อย่ารถว่ะ
เล่ไล่เล่เราก็ได้มีแต่ว่าโทษเราเลยๆเนาะ
อ่า
มาแต่ละบ่ดี
เออถ้าแม่นเราแขวแม่งซื่อ
เออแม่นหัวเทียน
แล้วชิบปลายปีแล้ววะ สิบสี่
<laughs>
เออ
ปีแล้วละก็กระเลนแล้วแหละ
เบิ่งว่าลองซื้อหัวเทียนไปใส่เบิ่งว่า เอาซะพี่น้องเอ้ยจะให้มีตู้กินข้าวแล้วบ่ ขึ้นไปหากินข้าวกินน้ำก่อนบัดนี้เนาะป้าพุ่นน่ะสองคนเพิ่นพากันเมามาน้อยพี่น้องเอ้ย
กิน
อ่าดีใจแน่บัดนี้เพราะว่าตัวนี้นั่นน่ะเด้
พอได้ขี่ไปขี่มาเนี่ยเนาะ
เออบัดนี้จะเอาหัวตัวนี้ไปเปลี่ยนไว้หันคือเก่าบัดนี้ ว่าเอาหัวตัวนี้ได้มาว่ายันว่าเป็นน้ำบัวเทียนเอาตัวนั้นมาก็ยังคือเก่า
เอออันรถทูนิกนะ
เออบัดตัวนี้ใส่ตัวนั้นมันบ่ใช้ได้เยอะนะ
เออฮะ ที่ว่าใส่ตัวนั้นใส่ได้อยู่จักซะ
อืมถือว่าหัวเทียนกี่ห้างนะมันนี่นี่บ่ต้องใส่ไว้ให้มันหกแล้วบัดนี้
ทิ่มโนดว่าอยู่มันใส่บ่ได้
ทิ่มรถ
มีแต่ซื้อตัวใหม่มาสกัวไว้เนาะแม่ตุเนาะ
แม่น
เวลามีปัญหาหยังมาเอาตัวใหม่ใส่เออ
ติดแล้วติดเมื่อเฮ็ดแต่ว่าเนี่ยเหือจนย่อย เอาไว้ซะเอาไว้นะ
ไว้ก็หก
มันเสียแล้ว
อืมอืม
มันใส่บ่ได้นะ
เบิ่งแน่มันมีจักหัวอยู่
มันก็สิเป็นลักษณะคือน็อตหลุยแน่เนาะมันก็ยังเป็นน็อตอยู่แต่ว่ามันเป็นน็อตหลุยเด้
แม่น
แม่น
แม่นสิแม่นอยู่
สินะ อันนี้ก็หัวเทียนมันบอดแล้วบ่
อ่า
เอาซะพี่น้องเอ้ยสิร่ำลาป้าดุงไปแล้วบัดนี้เนาะพานุ่นหน่อยมานามื้อนี้พี่น้องเอ้ย
โอ้
หาขี้อูลูก <laughs> ไล่พูละโต
หมดเลยว่ะดิ
เพิ่นน่ะอยากไล่แต่
ตกแล้วลูกล่ะ
อยากไล่ตัวแดงเพิ่นน่ะพี่น้องเอ้ย
เพิ่นมักขี่ได้
เอาบ๊ายบายป้าลุงเลยลูก บ๊ายบายป้าลุงโย โดยพ้อกันใหม่เด้อ โดย ระวังตกแล้วลูกโดยสบายดีป้าดุง พบพ้อกันใหม่ พาเด็กหน่อยมาหน้าก่อนมื้อนี้เนาะ